คำพิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้อง หากอยู่กินกันเฉยๆ ทรัพย์สินเป็นของใคร คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2102/2551 ชายและหญิงอยู่กินฉันสามีภริยา โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส ศาลวินิจฉัยว่าต้องพิจารณาเฉพาะว่าเป็นกรรมสิทธิ์รวมหรือไม่ ในคดีนี้ที่ดินพิพาทเป็นทรัพย์ที่ผู้ตายได้รับมาจากมรดกและการให้โดยเสน่หา ศาลเห็นว่าเป็นทรัพย์สินของผู้ตายเพียงผู้เดียว ไม่ถือเป็นทรัพย์สินร่วม เนื่องจากอีกฝ่ายไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำมาหาได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1087/2566 ศาลยืนยันหลักกฎหมายสำคัญดังนี้ กรณีจดทะเบียนสมรส ทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรส ถือเป็นสินสมรสทั้งหมด แม้อีกฝ่ายจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำมาหาได้ กรณีไม่ได้จดทะเบียนสมรส ทรัพย์สินจะถือเป็นกรรมสิทธิ์รวมได้ก็ต่อเมื่อมีการทำมาหาได้ร่วมกันจริง หากทรัพย์สินนั้นฝ่ายหนึ่งเป็นผู้หาได้มาเพียงลำพัง ทรัพย์สินนั้นย่อมเป็นของฝ่ายนั้นแต่เพียงผู้เดียว ติดต่อสอบถามหรือปรึกษากับทนายได้ที่เพจ Facebook หรือ Instagram Disavorabuthlaw หรือสแกน QR Code ไลน์นี้ได้เลยค่ะ